สวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของนักลงทุนนะครับ มาดูว่านักลงทุนเนี่ยเขาวางแผนอย่างไรนะครับ ในเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับ เขาบอกว่าอย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ ความหมายของเรื่องนี้ก็คือว่า นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเนี่ยเขาจัดการเรื่องเงินกันยังยังไงนะครับ เขาเปรียบเสมือนการลงทุนเหมือนกับการเก็บไข่ไว้ในตะกร้านะครับ นะอย่างเช่นเนี่ยเหมือน เก็บไข่ไว้ในตะกร้าเหมือนการลงทุนเหมือนกับการเก็บไข่ไว้ในตะกร้านะครับ ก็ซึ่งเขาจะเก็บไข่ไว้หลายๆตะกร้านะครับเขาไม่เก็บไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ อ่านี่ในตัวอย่างก็จะมีกล้าที่หนึ่งกล้าที่สองกล้าที่สามคือไว้หลายๆตะกร้านะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหากพลาดพลั้งเนี่ยทำหล่นแตกหรือเกิดความเสียหายเกิดขึ้นไข่มันก็แตกไปทั้งหมดนะครับ นะครับถ้าอยู่ในตะกร้าเดียวแต่ถ้าสมมติเราเก็บไว้หลายๆตะกร้าสมมติตะกร้าที่สองนี่แตกลงตกแตกก็ยังมีตะกร้าที่หนึ่งและตะกร้าที่สามนะครับยังคงเหลืออยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนเขาก็จะเก็บเงินไว้นะครับไว้หลายๆที่นะครับโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าไว้ที่ธนาคาร ไว้ในเรื่องซื้อทองเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะครับหรือในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ และก็ก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งกับบริษัทประกันนะครับก็คือซัมซุงนะครับเพราะนั้นเนี่ยสมมติว่าในกรณีที่เขาเนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าหลายๆใบเนี่ยเกิดว่า ตะกร้าตกแตกขึ้นมาปั๊บเนี่ยอย่างเช่นที่เห็นเนี่ยก็ยังมีครับกับเก็บไว้ในประกันของซัมซุงนะครับก็ยังสามารถที่จะเอ่อเอ่อมีเงินก้อนหนึ่งไว้คอยจัดการไว้คอยบริหารนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในผลิตภัณฑ์ของซัมซุง <coughs> วันนี้เนี่ยยังมีสินค้า อีกหลายๆตัวนะครับของซัมซุงนะครับที่เป็นสินค้าที่หลายๆบริษัทเนี่ยวันนี้เนี่ยบางทีก็ไม่มีสินค้าตัวนี้ขายแล้วนะครับแต่ว่าในของซัมซุงก็ยังมีสินค้าแบบนี้อีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวนะครับที่แบบนี้เนี่ยที่ขายดีมากๆนะครับเขาเรียกว่า Smart Super Saving นะครับ สิบทับหก นั่นหมายความว่าเราฝาก ประมาณแค่หกครั้งนะครับฝากหกครั้งสิบครั้งคืนหมดนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมเรียนอย่างนี้ว่าขายดีมากๆนะครับนะและเรามาดูต่อนะครับมาดูกันต่อเลยนะว่ายังไงนี่นะครับ เอ่อ การเพิ่มมูลค่าของเงินด้วยแบบ สิบทับหก เหมือนที่นักลงทุนเนี่ยกระจายความเสี่ยงเนี่ยครับ เรามาดูนะครับ แบบประกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ออมสั้นคืนไว นะอัตราผลผลตอบแทน ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สูงมากนะครับ ผลตอบแทนมากกว่าอัตราดอกเบี้ยธนาคาร ผลตอบแทนเทียบเคียงอัตราดอกเบี้ยธนาคารอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถึงจุด สองจุดสี่ศูนย์ ต่อปีนะครับ และมีเงินคืนให้ทุกปีนะครับ ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้ง และก็ หกเปอร์เซ็นต์ สี่ ครั้งนะครับ เงินผลประโยชน์จากกรมธรรม์เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีครับ นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยออมได้ สองหมื่น สองหมื่น ก็ทำได้แล้วครับ อนุมัติทันที นะ ไม่ต้องแถลงสุขภาพ คือสุขภาพไม่ต้องตรวจ รับตั้งแต่ หนึ่ง วันไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เบี้ยเท่ากันทุกอายุครับ และที่สำคัญก็คือว่าสามารถชำระบัตรเครดิตได้ด้วยบัตรเครดิตไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ และก็สามารถนำไปยดลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เอ่อ เรามาดูนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยออมได้ สองหมื่น สองหมื่น นะครับ เรามาดู สองหมื่น นะครับ สองหมื่น และได้เท่ากับ สองหมื่น สี่เปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น ก็คือ แปดร้อย แปดร้อย ทุกปีจากปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่ห้า และปีที่หกไปจนถึงปีที่เก้าเนี่ย ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ครับ เรามาดูผมเปรียบเทียบธนาคารให้เห็นนะครับว่า แปดร้อย บาทอยู่ในธนาคารเนี่ย ฝั่งนี้ธนาคารเนี่ยครับ ได้ หนึ่งร้อย ครับ เสียภาษี สิบห้า บาท ก็คือเหลือ แปดสิบห้า บาท เอินปีที่สองได้ สองร้อย ไล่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 ลงมาอย่างเนี้ย ออมฝั่งนี้กับของซัมซุงนะครับ สองหมื่น เหมือนกันนะครับ ออม สองหมื่น สองหมื่น ได้ แปดร้อย ธนาคารได้ หนึ่งร้อย นะครับ ทุกๆปีได้ แปดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพันสองร้อย เห็นได้ว่าไม่มีปีไหนที่ธนาคารเนี่ยจะชนะทาง ฝั่งซัมซุงได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะผลตอบแทนเนี่ยถือว่าเปรียบเทียบแล้วดีมากๆนะครับ สองหมื่น ถ้าเราดูผมเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าเนี่ยอยู่ธนาคารเนี่ยเงิน สองหมื่น เนี่ยนะครับ เงิน สองหมื่น ก็จะได้เท่ากับ เอ่อ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ดอกเบี้ยใน สิบ ปี อันนี้ได้ หมื่นสี่พัน นะครับ มากกว่า สามจุดเจ็ด เท่านะครับ สองหมื่น เรามาดูว่า หนึ่งแสน พอเราออม หนึ่งแสน ปั๊บเนี่ยนะครับ เราได้ ทุนเพิ่มทันที หนึ่งแสน กว่าบาท มีกำไรทันทีเลยนะครับ ก็จะ เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทก็เท่ากับ สี่พันหกสิบ บาทครับ แล้วก็ หกพันเก้าสิบเอ็ด บาท สิบ ครั้งได้คืนมา หกแสน กว่าบาทนะครับ ฝากหกครั้ง สิบ ครั้งคืนมา หกแสน กว่าบาท มาดูเปรียบเทียบฝั่งไอ้ธนาคารให้ดูนะครับ เงินแสนหนึ่งอยู่ในธนาคารเนี่ยได้ห้าร้อยครับ ได้ห้าร้อยบาท อยู่ฝั่งนี้ได้ สี่พันหกสิบ บาทครับ ฝั่งซัมซุง อยู่ในธนาคารปีที่สองได้พันหนึ่ง อยู่ทางนี้ก็ได้ สี่พัน กว่านะครับ ฝากหกครั้ง สิบ ครั้งได้ดอกเบี้ย หมื่นเก้าพัน อยู่ฝั่งธนาคาร ทางนี้ได้ดอกเบี้ย แปดหมื่น ลองท่านลองนึกภาพดูว่าท่านมีเงินท่านจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ อ่า วันนี้มากกว่าธนาคารถึง สี่ เท่าครับ อ่า หนึ่งแสนนะครับ เรามาดูถ้าฝากหนึ่งล้านล่ะครับ ออม หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทก็จะได้ทุนเพิ่มมา หนึ่งล้านสามหมื่นกว่าบาทนะครับ และได้คืนมาปีละ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ มากกว่ากำไรนี่ เก้าแสน กว่าบาทเปรียบเทียบมากกว่าเงินที่เราฝากไป เอามามาดูเปรียบเทียบกับธนาคารครับ เราจะเห็นได้ว่าเงิน หนึ่งล้านบาทอยู่ในธนาคารได้ ห้าพัน บาทครับ ห้าสิบ ตังค์นะครับ อยู่ฝั่งนี้ได้ สี่หมื่นหนึ่ง ครับ อยู่ธนาคารได้ปีที่สองได้ หมื่นหนึ่ง หรือนี่คือ สี่หมื่นหนึ่ง ฝากมา หก ครั้งนะครับ สิบ ครั้งคืนหมด ได้ดอกเบี้ยเท่ากับ แสนเก้าหมื่น กว่าบาท แต่ในขณะเดียวกันฝากนี้ หก ครั้งเหมือนกันนะครับ นะครับ สิบ ครั้งได้คืนมาเราฝาก หก ครั้ง สิบ ครั้งคือดอกเบี้ย เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน กว่าบาท มากกว่าธนาคาร ห้า เท่านะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ นะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ เอ่อ ดูดีมากเลยนะครับ นะ มาดูนะครับ ผมสรุปให้นะครับว่าเราออมเงิน หนึ่งล้านนะครับ เงินคืนมา สี่หมื่นหนึ่ง เห็นไหมครับ เอา เอาเงินคืนมา สี่หมื่นหนึ่ง นะ ประหยัดภาษีไปแล้ว ถ้าเสียภาษีบุคคลธรรมดานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น นะครับ นะ ได้ดอกเบี้ย เออ สามหมื่น ได้ดอกเบี้ย สามร้อย กว่าบาท จุดเจ็ดห้า รับสุทธิ เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะครับ นี่ หมายความว่าถ้าเราเสียภาษี เรายังได้ภาษีคืนมาอีกนะครับ ก็ยังได้มากกว่า ก็เป็นล้านกว่าบาทนะครับ ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผลตอบแทน นะครับ และมูลค่าก็ดีมากๆนะครับ มีมูลค่าตั้งแต่ปีที่หนึ่งครับ ประกันหลายๆบริษัทบอกว่าโอ้ยแต่ปี ปีต้องมีปีที่สองเป็นต้นไปนี่ปีที่หนึ่งเลยครับ ขอคืนได้ถ้ามีความจำเป็น ปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สี่ มูลค่าคุ้มทุนเร็วมากนะครับ นะฮะ หมายความว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงิน เราก็สามารถที่จะขอคืนได้ ขอกู้ได้ นะครับ ขอกู้ในสถานการณ์แบบนี้ไปขอกู้เงินธนาคารเนี่ย ก็โอ้โหไม่ง่ายนะครับ ต้องประเมินหลักทรัพย์ต้องหลายอย่างดูเครดิตผู้กู้ แต่แบบนี้เอาไป กรมธรรม์ไปวางก็สามารถเอาได้เลยภายในไม่เกินเจ็ดวัน ใช้มูลค่าสำเร็จ มูลค่าขยายเวลาทุกอย่างนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ มาดูนะครับว่าตัวอย่างการใช้สิทธิ์มูลค่ากรมธรรม์ของตัวนี้เนี่ยนะครับ ว่าปีไหนคุ้มทุนแล้ว สมมติว่าปีที่หนึ่งเนี่ยทุนประกันหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาท เบี้ยประกันสะสมนะ เงินคืน สี่หมื่นหนึ่ง เงินคืนสะสม สี่หมื่นหนึ่ง มูลค่า สองแสนหกหมื่น กว่าบาทนะครับ รวมทั้งหมดในปีที่หนึ่งเนี่ย ก็ได้ สามแสน กว่าแล้ว ปีที่สองได้ เก้าแสน กว่า ปีที่สามได้ สองล้านกว่า ปีที่สามได้ สามล้านหก ปีที่ห้านะครับ คืนทุนละ ในกรณีที่บอกว่า เออไม่อยากรอถึง สิบ ปี ปีที่ห้าก็มีกำไรแล้วครับ นะครับ อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัว สิบทับหก ที่ดีมาดูนะครับ เปรียบเทียบ ไอ อาร์ อาร์ นะครับ นะ เอ่อ ถ้าเบี้ยที่ออม สองหมื่น ถึง เก้าหมื่น เนี่ยนะ ก็จะได้ ไอ อาร์ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ อัตราดอกเบี้ยเทียบกับธนาคารถัวเฉลี่ยแล้ว หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ ถ้าเบี้ยที่ออมแสนหนึ่งถึงแสนเก้าเนี่ยครับ ก็จะได้ ไอ อาร์ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลตอบแทนเทียบเคียงธนาคารอยู่ที่ สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตั้งแต่ ห้าแสน ขึ้นไปก็จะ เอ่อ ไอ อาร์ อยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ แล้วก็เทียบเคียงธนาคารอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ เป็น เอ่อ ไอ อาร์ อาร์ นะครับ ที่เปรียบเทียบแล้วนะครับ การหาออมเงินฝากพนักงานธนาคารสมัยก่อนหาเงินฝากนะครับ ไม่ได้ผลตอบแทนนะครับ ได้แต่ point ได้แต่อะไร แต่ของเราเนี่ยฝากล้านหนึ่งก็ยังได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ นะ ล้านก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับ โบนัสอะไรก็ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ นะ เงิน หนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าออมให้มีประสิทธิภาพนะครับ เราต้องกระจายความเสี่ยงครับ ผมสรุปนะครับ เงินส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็คือออมฝากธนาคารไว้นะครับ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการออมระยะสั้น ในส่วนที่สองนี่ครับนำไปลงทุนนะครับ อันนี้แบ่งไว้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการไปลงทุนนะครับ เป็นเขาเรียกว่าระยะปานกลาง ในในส่วนที่สามเนี่ยครับเอามาออมกับ ซัมซุง นะครับนะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่าแทนที่จะใส่ไว้ในตะกร้าเดียว วันนี้ใส่ไว้ทั้งหมด สาม ตะกร้า ถ้าเกิดตะกร้าหนึ่งตะกร้าใด ตกแตกลง ก็ยังมีตะกร้าอื่นๆไว้รองรับนะครับ ซัมซุงวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีมากๆนะครับ แบบประกันเมื่อกี้ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ สิบทับหก นะครับ ติดต่อตัวแทนของเรานะครับ ชาว Innovation Group พร้อมยินดีให้คำปรึกษานะครับ หรือแวะมาที่สำนักงานของเราอยู่ที่หมู่บ้านเครือธานีบ่อแร่จังหวัดภูเก็ตนะครับ พร้อมให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ